ทุกคน ก็ทำงานแปลอยู่ประมาณ 3-4 ปีได้นะ แต่ว่าหลังจากทำงานเป็นนักแปลประจำให้บริษัทหนึ่ง ย่านอ่อนนุชเนี่ย หญิงก็ได้ เขาเรียกว่าหญิงก็ได้ สมัครฟรีแลนซ์ทำฟรีแลนซ์เพิ่ม ก็คือรับจ็อบเสริมขึ้น รับจ็อบเสริมของหญิงเนี่ยก็เป็นอาชีพนักแปลเหมือนเดิม เพราะว่าเราถนัดมาทางด้านนี้แล้วไงทุกคน เราทำงานประจำเป็นนักแปลละ อาชีพเสริมของหญิงเนี่ยก็คือนักแปลอีก แปลทั้งงานประจำแล้วก็งานเสริมเลย เรียกว่า แปลทั้งวันทั้งคืนเลยจริงๆ คือด้วยความที่หญิงอ่ะเป็นนักแปลแบบไม่ได้มีชื่อเสียงมากไงทุกคนแบบว่าเรายังโนเนมเป็น นักแปลเด็กๆฝึกหัด